สวัสดีครับพบกับช่อง ChangFamily น้องจูเนียร์นะครับ วันนี้ไม่มีนักท่องเที่ยวเลย วันนี้ เราก็ลงไปเล่นน้ำเฉยๆแล้วก็มาอยู่ในร่ม กินหญ้าครับ อ่า โอเคเอาเข้าไปเข้าไประวังขาระวังขาจูระวังขา ระวังขาลูกระวังขาโอเค ระวังระวัง คุณยาย โอ้ยเจ๊บาก็ เจ๊บาก็ เจ๊บาก็เหมือนเดิมเนาะ เจ๊บาก็เหมือนเดิมเนาะ โดนน้ำครึ่งตัว นี่แหละเจ๊บาของแท้ ของของแท้แน่นอน ว้า เออเย็นหรือเปล่าพี่หนาวเย็นหรือเปล่าโอ้ย เย็นหรือเปล่าครับ ถอยถอยถอยลูกโอ้ย เอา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  เอาเอาถอยถอยถอย ถอยปุ๊ลุกถอย ถอยลูกถอยแล้วถอย ถอยเลยถอยเลย เอาเท้าเร็วที่ละ เอาไม่ดาวเอาไม่น่าก้อนกันเลยน่ะ โอ้โห เอาไม่น่าก้อนอ่ะไม่น่าก้อนไม่ได้ใส่ โอ้โห ทำไมต้องเล่นขนาดนี้นี่ฮะ หัวขาวหมดแล้วทีนี้ ไม่ได้มาลูกมา โอ้ยวุ่นวะวุ่นวายจังเลยเนี่ยฮะ อ่าวันนี้พ่อจ๋าเขาไปซื้อฟักทอง ซื้อฟักทองไว้ไลฟ์สดเสาร์อาทิตย์ วันนี้ก็ พักผ่อนกินหญ้าวันนี้ วันนี้รอแม่แม่ เอฟ ซี ไม่เห็นมาสักคนเลย อืม แล้วก็กินหญ้ากินต้นข้าวโพดไปรอรอแม่แม่ เผื่อแม่แม่เข้ามาหาวันนี้ วันนี้ไม่มีนักท่องเที่ยวมาสักคนเลยวันนี้ ไม่มาแล้วก็พักผ่อน อาบน้ำแล้วก็มาเล่นดิน ปะแป้ง พี่จูไม่ต้องเข้ามาลูกเดี๋ยวจะให้พี่จูอยู่ข้างนอกลูก ให้พี่จูอยู่นอกๆแหละ อืมเดินชมวิวแถวนั้นแหละ เดินกินลมชมวิวแถวนั้นแหละ ไม่ให้ปีนข้อแล้ววันนี้ได้ คุณปู่กลัวตีลังกา กลัวพลาดตีลังกาแล้วแย่เลยนะ ไส้เลื่อนเลยนะ ไม่ได้นะลูกไม่ได้นะ เราต้องอยู่เหมือนช้างนะปะปะเนี่ยปะปะดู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  จะไปทำลายถังน้ำอีกแล้ว อืมพี่หนุ่ยเขาอุตส่าห์ อุตส่าห์ลองน้ำมาให้หนูนะ หนูจะไปทำลายน้ำอีก แล้วหนูจะกินอะไร ฮะ แล้วหนูจะกินอะไร ฮะ ถังหนึ่งก็พังไปแล้วนะ อืม ไม่มีที่รองน้ำกินนะ อืม เห็นไหมพี่หนาวเขาไม่เห็นดื้อเลยดิ พี่หนาวเขาหม่ำนมนะ อยู่คุณยายอยู่กับพี่ปุ๊ก แล้วก็คุณคุณแม่นานาเนี่ยเห็นไหม นี่ ไม่เห็นห่วงจูบ้างเลยดิฮะ ไม่เห็นห่วงจูบ้างเลยดิ อืม ห่วงแต่หนาว ไม่ห่วงจูบ้างเลยจูน้อยใจละเล่นคนเดียวละ อ่ะเล่นคนเดียวเลยลูก ไม่ง้อจูไม่ง้อ อืมไม่เล่นก็ช่างจูไม่ง้อ จูเล่นคนเดียวคุณยาย จูเล่นคนเดียว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย จะร้องทำไมให้พี่จูตกใจดิฮะ ปะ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 ไม่เอาลูกปะปะปะถอยถอย ปะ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  จูไปลูกไปไป ไปลูกไป ไปไม่ว่าออกนอกลูกออกนอกไป ไม่ว่าอยู่ข้างนอกลูกไปอยู่ข้างนอกไป อยู่ข้างนอกไปไม่ว่าไป
เรียนไปปูน
เอาข้ามไปละข้ามเร็ว
ไปละไปเถอะ
เอาข้ามไปข้ามไป ข้ามไปข้ามไป
เรียนออกไปมาเถอะ
ข้ามมาข้ามมา เร็วเร็วเร็ว เพชรยาเพชรยา มามาแบกท่อไปหน่อยแล้วเดี๋ยวช้างเหยียบ อ่ะข้ามมาลูกมาข้ามมามาข้ามมามา เดี๋ยวหนูอยู่ข้างนอกลูกอยู่ข้างนอกเลย เดี๋ยวพ่อจะเอา เดี๋ยวตัดไผ่ให้กินแล้วมามามา มาหาลูกไป ปะปะจูปะกินอะไรนะ ปะคายออกคายออกเร็ว คายออกคายออก ไม่เอาลูกไม่เอาไม่เอานะดูดูดู คุณปู่จะเปี้ยตูดแล้ววันนี้ จะเปี้ยตูดแล้วเนี่ยจะไปกินทำไมกล่องนมน่ะฮะ นั่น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  โอ้ยโอ้ยโอ้ย อันนี้มันหมูห้าชั้นแล้วเนี่ย เอาเอา อ่ามาพี่ปุ๊กออกมาเลย อ่ะพี่ปุ๊กออกแล้ว โน่นโน่นโน่นเอานี่ไปนี่ เออเอานี่ไปก่อน เอานี่ไปก่อนเอาไปไว้โน่นเดี๋ยวช้างจะเหยียบ เอาออกมาลูกมาโอเค ออกมา โอ้โห รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว รู้แล้ว
ไม่ดื้อนะ
รู้แล้วใครใครใคร พาปีนคอกเนี่ย
ไปเถอะไปไปบุลุกเถอะ
ไปปุลุกไปลูกไปเร็วเร็วเร็ว ปุลุกไปลูกไปไปไป ไปเออเปิดทางหน่อย ไปลูกไปไป
ไปดูมาไปดู
ไปไปไป
ไปบุลุกเถอะ
ไปปุลุกไปลูกไป โอ้ย เต็มหัวเต็มหัวคุณปู่เลย
ไปดูมา
เอาปุลุกไปก่อนกันเลยตัวนั้น เอาปุลุกไปก่อน คนนี้ชอบแกล้งคนนี้ชอบแกล้ง ชอบแกล้งลุงเต๋าชอบชอบแกล้งลุงเต๋าเนี่ย ไปอยู่แต่ลีลา หนูจะไปเดินหนูลีลา นี่เอาเอา ทำอะไรนะ วันนี้กินอะไรมั่งวันนี้ฮะ อันนี้ได้กินอะไรมั่งลูก ไปกินกล้วยไปกล้วยอยู่นั่นสามกระสอบนะ คุณปู่ซื้อมามันสุกหมดแล้วไป ไปให้ลุงเต๋ามาให้กินด้วย เดี๋ยวจะเข้าไปทำไมทางนู้น ฮะ เวลาให้ออกไม่ออกเวลาให้ ไม่ให้เข้าให้จะเข้าเนี่ย เอาเอาดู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 นั่น เอาออกอยู่แล้วทีนี้ ไปเลยไม่ว่าแล้วเขาเอาข้าวโพดมาแล้วนะถ้าอยู่ในคอกบ่ได้กินเด้อ ช่วยบ่ได้เด้อ เอาเอา โอ้เดี๋ยวสังกะสีก็จะบาดขาแล้วดิ อ้าวดูดูดู ดูเลยดูเลยอ้าวฉลาดด้วยนะฉลาดด้วยนะเอาฉลาดด้วยนะเนี่ย ฉลาดด้วยนะฉลาดด้วยนะโอ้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  ฉลาดด้วยนะเนี่ยเอาเอาเอา เอา อันนี้ไม่ใช่ช้างแล้วเนี่ยลิงแล้วเนี่ย ลิงแล้วเนี่ยลิงแล้วเนี่ยโอ้ยโอ้ยบาดขาน้อยจะบาดขาแล้ว โอเคโอ้เก่งเลย เก่งมากเลย โอ้ยเก็บไปเก่งจังเลยเนี่ยไหนดูตาสิ ในตานี่ฮะตาดิตาดื้อนะเนี่ย <laughs> ดื้อแต่น่ารักนะคะ ดื้อแต่จูน่ารักนะคะคุณปู่ อืม ไปลูกไปไปไป ลงไปกินข้าวโพดแล้วไปไปถอยถอยถอย ถอยมาถอยมา แมว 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 <coughs> แมว ไปดูแมวโพงเด้อแมวโพงเด้อ แมวโพงจะกัดคนแล้วทีนี้ จะกัดหมูอ้วนเด้อ ไปหาพี่ปุ๊กไป หุ่นเท่ากันกับพี่ปุ๊กแล้วนี่ หุ่นเท่ากันเดะเลยดิ ทำไมหุ่นเหมือนกันจังเลยดิฮะ ฮะ ก๊อปปี้หรือเปล่าเนี่ย อืม เอาลูกถอยไป ถอยไปลูกไป ไปโอ้ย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  ไอ้คุณปู่จับหัวดูหน่อย หัวเย็นหรือหัวร้อน โอ้ย คนอะไรทำไมมันจะน่ารักขนาดนี้เนาะนี่ ไหนดูตาดิให้คุณหมอดูตาสิ อ่าหมอกควันเยอะๆดิเป็นอะไรเป็นอะไรมั่งตาเนี่ย มีผลข้างเคียงหรือเปล่า อ่า โอ้ยยาลูกยาอยู่ถอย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 เร็วเร็วถอยถอยดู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  มันเกินไปแล้วจูจูเกินไปแล้วถอยมาถอยมาเร็ว ถอยมาลูกถอยมาเร็วถอยมา ถอยถอยถอยจูถอย ถอยถอยจูไว้ อ่ะข้ามมาลูกข้ามมาข้ามมา เออนี่คุณยายนี่แหละพาข้ามนี่ ไม่ใช่คนอื่นหรอกคุณยายละพาข้ามนี่ โอ้ยคุณยายคนสวยดิพาข้ามนี่ โอเค เอออยู่นอกลูกไม่ต้องเข้าไปข้างใน ให้แต่พี่หนาวอยู่ข้างในก็พอแล้ว อ่ะธันวาไปลูกธันวาไป ไปอยู่กับลูกไปไปข้ามเร็วข้ามเร็ว ข้ามไป ข้ามไป ธันวานี่เหมือนพี่น้ำเพชรตั้งแต่เด็ก สมัยเป็นเด็กเนี่ยเหมือนอย่างนี้แหละ ยิ่งห้ามก็เหมือนยิ่งยุ ยิ่งพูดก็ยิ่งเหมือนแกล้งเนี่ย บอกให้ทำอย่างหนึ่งไปอย่างหนึ่งนะนี่ฮะ ฮะ เหมือนกับพี่น้ำเพชรเดะเลยตอนเนี้ย เอ้ยโตมาด้วยกัน โตมาด้วยกันรู้แล้วว่านิสัยเหมือนใครเนี่ย ก็เหมือนพี่น้ำเพชร นี่เองนี่ฮะ ถ้าบอกให้ข้ามเนี่ยไม่ข้าม ถ้าบอกว่าไม่ต้องข้ามข้าม นี่ ถ้าบอกว่าไม่ต้องไปไป ถ้าบอกว่าไม่ต้องกินกินถ้าบอกว่าให้กินไม่กิน <laughs> ตามสูตร อยู่ข้างนอกเลยอยู่ข้างนอกแล้วกินอยู่ข้างนอกเลยให้พี่หนาวอยู่ข้างในคนเดียว พี่จูอยู่ข้างนอก พี่หนาวก็อยู่ใกล้คุณยาย โอเคไหมพี่หนาว โอเคไหม พี่หนาวสุดหล่อ พี่หนาวสุดหล่อเนี่ย วันนี้พักผ่อนเนาะพี่หนาวเนาะ โอเค ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่วยเป็นกำลังใจให้ช่อง ChangFamily น้องจูเนียร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ